บรรยากาศดีนอนน้ำกัน เวลาตอนเย็นๆ ยามมื้อแลงค่ำๆ ได้เวลาเอาควายเข้าคอก พาไปกินหญ้า กินหญ้าอิ่มแล้วมานอนน้ำ นอนน้ำแช่เย็นๆ เข้าคอก ว่าน้ำเพชรอะ เรียกคอบางอย่างบุ อากาศดี มีสระน้ำสะอาดให้นอน เย็นสบาย เสียงนก เสียงนกร้อง ธรรมชาติ อยู่ทุ่งนาเราธรรมชาติ น้ำเพชรจ๋า วันนี้ดูน้องน้ำเพชรนอนน้ำ ดูน้องน้ำเพชรนอนน้ำเย็นสบาย สระลูกใหญ่ น้ำสะอาด นี่แหละอีสานบ้านเฮา ยามแลงยามงายเอาควายเข้าคอก นอนน้ำแล้วก็เข้าคอก ย้อนยุคเด้อจ้า ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วย้อนยุคสมัยเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย ชีวิตธรรมชาติ อยู่ท้องทุ่งไร่ทุ่งนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย พาควายนอนน้ำเข้าคอก สมัยเป็นเด็กเลี้ยงควายก็ขี่หลังควาย ถ่ายทำให้ดูบรรยากาศอีสานบ้านเฮา น้ำเพชรจ้า น้ำเพชรได้มาอยู่นาสองมื้อแล้ว พอได้นอนน้ำ หน้าพะวออยู่ในน้ำ บ่อิ่มหั้นใดคือได้คอไปกิน คือปล่อยไปกินแปลงใหม่มื้อนี้หญ้างามคัก งามคัก แปลงหญ้าแพงโกล่า หญ้างาม งามใจเอ้ย อย่ากวนเขา งามใจ งามใจ อย่ากวนกันแม่ลูก อยู่นำกันแม่ มากวนกันเด้ อย่ากวน อยู่นำกันดีๆ ลูก ตัวชนะก็จะข่มตัวที่แพ้ เป็นกฎธรรมชาติของสัตว์ ตัวใดชนะก็จะข่ม ข่มเอาชนะ แม่นับตังก็จะแพ้เพื่อน ตัวเล็กกว่าหมู่ อายุอ่อนกว่าเขา แพ้เขา มาอยู่นี่แม่หมอนทองเป็นจ่าฝูง งามใจอย่ากวนเขาลูก แม่หมอนทองชนะหมู่ แม่หมอนทองอายุเยอะกว่าเพื่อน ตัวใหญ่กว่าเพื่อน ชนะหมู่เป็นจ่าฝูง แม่งามใจก็แพ้แม่หมอนทอง แม่นับตังก็แพ้แม่งามใจเป็นระดับระดับไป สัตว์ถ้าตัวไหนเขาแข็งแกร่งเขาจะเป็นจ่าฝูงนะคะ เป็นจ่าฝูง จ้าผู้นำ ถ่ายทำบรรยากาศบ้านนอกอีสานให้ดู ยามมื้อแลงบรรยากาศดีจ้า ตะวันกำลังจะค่อยตกดิน น้ำเพชรจ้า เย็นดีบ่ได้อาบน้ำอ่ะ น้ำเพชร น้ำเพชรเอ้ย พาถ่ายทำความสุขของคนเลี้ยงควาย ความสุขของควายได้นอนแช่น้ำเย็นๆ เขาเป็นสัตว์ที่ชอบน้ำ ชอบขี้โคลน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ใครเข้ามาดูขอบคุณนะคะ